สวัสดีค่ะ พบกับดาในช่อง SB by Rada นะคะ วันนี้ดาจะมาแชร์ประสบการณ์การต่อพาสปอร์ตในอเมริกา เริ่มต้นเราต้องรู้ข้อมูลก่อนว่าเราจะต้องไปต่อพาสปอร์ตที่สถานกงสุลที่ไหน รายละเอียดดูตามวิดีโอได้เลยค่ะ อย่างของดาต้องไปต่อที่ Chicago เริ่มต้นดาก็เข้าไป search หาเว็บไซต์ของกงสุล เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วให้กดตรงหนังสือเดินทางไทย หลังจากนั้นอ่านรายละเอียดทั้งหมดให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะกลับไปเพื่อกดทำการนัดหมาย กรอกรายละเอียดทั้งหมด ตรงพ.ศ.เกิดนะคะ ให้อ่านให้ดี เพราะว่าจะทำยากหน่อย หลังจากทำการนัดหมายเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะได้รับอีเมลยืนยันจากกงสุล ทางกงสุลจะแนบเอกสาร ให้เรากรอกเอกสารทั้งหมด แล้วนำไปในวันที่เราทำการนัดหมาย อันนี้ดาเก็บบรรยากาศสองข้างทางระหว่างโรงแรมกับกงสุลที่ดาเดินไปนะคะสองข้างทางนี่สวยมาก สถานกงสุลไทยเราเนี่ยอยู่ใจกลางของ Chicago เลยนะคะ ง่ายต่อการเดินทาง สถานกงสุลตั้งอยู่ตรงหัวมุมนะคะ ตัดระหว่างสองถนนให้ดูจากวิดีโอ เมื่อเราเจอสถานกงสุลเราเดินเข้าไปก็จะมาเจอปุ่ม ปุ่มนี้ไว้สำหรับกดเรียกเจ้าหน้าที่เพื่อให้เขาเปิดประตูให้นะคะ นั่งรอจนกว่ามีเจ้าหน้าที่มาเรียกชื่อของเรา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะขอเอกสาร แล้วจะพาเราไปถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือ สแกนม่านตา ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ดาก็เดินออกจากห้องแล้วนะคะ บรรยากาศในสถานกงสุลก็มีประมาณนี้ละค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ดาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ